กำลังมองหาของขวัญให้คุณแฟนอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ วันครบรอบก็สามารถสั่งทำได้นะคะ จะให้เป็นเซตแบบนี้หรือว่าจะให้เป็นสร้อยคออย่างเดียวข้อมืออย่างเดียวเราก็รับทำนะคะ รับทำเริ่มต้นตั้งแต่น้ำหนักทองสองสลึงเลยนะคะ ในตัวอย่างนะคะจะเป็นน้ำหนักทองสร้อยคอหนึ่งบาท ข้อมือน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ ทองคำแท้ค่ะ ซื้อขายจำนำได้นะคะ ระยะเวลาสั่งทำนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะ เพียงแค่นะคะคุณลูกค้าแจ้งข้อความที่ต้องการสั่งทำนะคะ ขนาดความยาวน้ำหนักทองเข้ามานะคะ ทางร้านก็จะมีแบบฟอนต์ให้เลือกอีกทีหนึ่งนะคะ มัดจำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันที่สินค้าเสร็จก็สามารถชำระที่เหลือได้ค่ะ เป็นของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ออมทองอยู่ต้องการจะสั่งตัดยอดออมก็ทำได้เช่นกันค่ะ